ผมจะลองเริ่มต้น ทำคลิป จาก เพื่อนๆที่รับ รู้รับรู้ในสิ่งที่ผม แบ่งปันประสบการณ์นะไม่ใช่ถ่ายทอดเราไม่ใช่ ศิษย์ครูอาจารย์กันเราไม่ใช่ สาวกหรือผู้นำผู้ตามอะไรทั้งนั้นนะ ตอนนี้ผมอยู่ในธรรมชาติที่ค่อนข้าง ตรงไปตรงมาเนาะ แล้วก็ ผม จะเริ่มต้นสื่อสารกับ พวกเราไม่ใช่พวกเราสิ ทุกคน เดี๋ยวผมจะลองส่งคลิปนี้ให้คุณ สามสี่ คนเนี่ย ผม แค่ อยากจะ อยากจะสื่อสาร มัน อัดอั้นเนาะ แล้วก็อยากจะสื่อสาร ผมดูหนังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Billions เติม S เข้าไป ทุกครั้งเลยที่หนัง มัน มันเอาชนะกันอะเนาะมันเอาชนะชนะ ก็จะมีปมอยู่ตัวหนึ่งที่ทำให้คนเรา ติดเอ่อถึงจุด เรียกจุดเดือด ต่ำผมเรียกสิ่งนี้ว่าขาโหดหรือความโกรธ แล้วเราก็จะรับใช้มัน ซึ่งตรงจุดเนี้ย ในหนังเรื่องเนี้ย มันก็ พยายาม พยายามอะไรไม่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 ไปรับใช้มันเพราะว่าการที่รักษาระดับของความรู้สึกที่ไม่ใช่ขาโหด เนี่ยมันจะทำให้ชุดข้อมูลหรือ Data ที่ มีมุมมองต่างๆวิ่งเข้ามา แล้วเกิดการเลือก ในการตัดสินใจลงไปใน จุดที่ว่านี้มันค่อนข้างมีมูลค่าสูง ทีนี้ไอ้มูลค่าสูงตรงนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นความสามารถในการทำมูลค่าให้เกิดจากคุณค่า ในรูปแบบที่ เอ่อจะบอกว่าเอาชนะ ปมในใจของช่วงวัยเด็กซึ่งขาหดมันมาจากวัยเด็กครับหรือมาจาก การทับซ้อน ซึ่งวันก่อนผมบัญญัติไม่ใช่เชิงบัญญัติผมคุยกับเพื่อนที่มีความชำนาญในการรักษาระดับ ของ ซ้ายขวา ฟลิปได้แล้วก็มีมุม มุมที่ฟลิปได้เนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าจะถึงสามร้อยหกสิบองศาไหม นั่นเป็นตัวเขาไม่ใช่ตัวผม แต่ตัวผมผมพูดถึงเรื่องของ แนวตั้งแนวราบจุดหมุน จุดหมุนนี่แหละครับคือสามร้อยหกสิบองศาแนวตั้งแนวราบจุดหมุนแล้วก็หยุดที่ความรู้สึกเรา คำว่าหยุดที่ความรู้สึกก็จะเหลือแค่รู้สึก แต่ถ้าไปคุยกับนักเกจิ คือมนุษย์ที่มีความฉับพลัน อยู่ในตะเข็บชายแดนจะบอกว่า รู้เฉยๆเนาะ แต่ส่วนของผมผมเคารพในภาษา ในลักษณะที่ หลายๆท่านใช้ ผมก็จะบอกว่า ผมรู้สึก ผมจะบอกว่ารู้สึก รู้สึก ตรงจุดนี้ถ้าเป็นภาษาดั้งเดิมที่ใช้อยู่บ่อยๆก็คือรู้สึกถึง ไร้ความรู้สึก รอครสเนี่ยนะครับทีนี้ประเด็นล่าสุดอะ เนื่องจากว่าล่าสุดผมก็ต้องบอกว่า ครสมันลึกเข้าไปอีก เหมือนกับว่าความรู้สึก มันห้อมล้อมครสเนาะครสคือความรู้สึกความรู้สึกเป็นภาษา ความรู้สึก มันห่อหรือมันเป็นเปลือกของไข่ขาว ซึ่งผมก็มองมาตรฐานของครสเนี่ยเป็นถึงไข่แดงด้วยซ้ำไป แต่ล่าสุดที่เหมือนจะบอกว่าผม เอ่อ จะบอกว่าอะไรเดียว ผมจะบอกผมไม่ได้ค้นพบนะครสผมก็ไม่ได้ค้นพบนะผมนั่งอยู่ในบ้านบิ๊กบาเทอร์เนี่ยผมนั่งจะลงนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ย แล้วพอนั่งตุ้มเท่านั้นแหละแม่งก็หมุนทีนี้ มันหมุน มันหมุนอะไรมันหมุนเสร็จแล้วจะเอาอะไรไปนิยามผมก็ต้องบอกความรู้สึกเพราะผมไม่ได้คิดอะไร นึกออกไหมครับ มันไม่ได้มันไม่ได้สคริปต์อ่ะมันไม่ได้นิยามมันไม่ได้จัดตั้งมันไม่ได้ตั้งใจอยู่ๆมันก็มีมีอะไร มีความเป็นเช่นนั้นคือแปลกก่อน พอมันแปลกเสร็จผมก็เลยเอาภาษาเข้าไปจับผมก็ต้องบอกว่าผมรู้สึกถึงอะไรความรู้สึกจุดนั้นผมไม่ได้จับภาษาด้วยซ้ำไปเพราะอะไรมันหมุนอย่างเดียวครับ ถ้าถามว่าอัตลักษณ์ของจุดนั้นมันหมุนอย่างเดียว หมุน มันยังไม่ได้พูดกับใครถูกไหมฮะมันบอกกับตัวเองว่ามันหมุน พอหมุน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 ถึงจุดหนึ่งมันหยุดหมุนไง นึกออกไหมฮะ พอมันหยุดหมุนมันก็ได้ความรู้สึกสองรูปแบบ มันก็ได้ภาษาสองรูปแบบก็คือหมุนก็หยุดหมุน แต่พอไปบอกออกมาแล้วมันเป็นความรู้สึกแล้วก็ผ่านผู้คน เขาสะท้อนกลับมาก็ก็เรียกว่าความรู้สึก เขาก็เรียกว่าไร้ความรู้สึก ผมก็จับตรงนี้ครับมาทำงานอยู่สามปีในจุดที่ผมทำงานที่ไม่ต้องการรายได้แล้วผมก็สนุกกับมัน แล้วมันก็ประสบความสำเร็จแต่เหตุที่ผมไม่ไปต่อก็คือผมอิ่มตัว แล้วผมก็ ไม่ได้ทำต่อ ทีนี้ไม่ได้ทำต่อผมจะทำอะไร เพราะอะไร เพราะไอ้ความเป็นหมุนกับ หยุด ตรงนี้ครับ มันไม่ได้ทำให้ผมเป็นเหมือนเดิมอีก ที่ผ่านมา ผมไม่ใช่ลูก แม่ในรูปแบบคนเดิม ผมมีสองความรู้สึกก็คือสองแง่มุมแล้วกัน หรือสองมุมมอง เนี่ยเห็นไหมภาษาเนี่ยครับ มีมุมมองก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาบอกว่ามีสองความรู้สึก สองมุมมอง สำหรับผมก็นึกถึงถ้าเป็นผมพูดก็คือได้ลื่นไหลก็คือบอทมันวิ่ง บอทคืออะไร บันทึกที่มันบันทึกไว้อะครับ มันมารองรับภาษาตรงนี้ หมายความว่าอะไร บนภาษาเนี่ยครับ หรือในก้อนกลมๆของภาษาก็ต้องบอกว่ามันมีไข่แดงของภาษาอยู่ พอมีไข่แดงภาษาเสร็จปุ๊บไอตัวภาษาเนี่ยมันก็ ห้อมล้อม ผมจึงเรียกจุดนี้แหละ binary binary ถ้าผมพูดปุ๊บนะครับ ใครหลายคนฟังเนี่ย แทนคำนี้เลยนะ คำนี้เลยนะครับ คุณลองดูสิครับว่าบันทึกของคุณมันจะวิ่งไปตอบไหม ซึ่งผมจะบอกว่าคำที่ผมจะพูด ผมไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ผมพูดนะเว้ย คำที่ผมจะพูดหรือความรู้สึกหรือว่าสิ่งนั้น อันสิ่งนั้นน่ะผมเรียกว่าว่าหลังกระดานน่ะล่าสุดผมบอกเฮ้ยเด็กหลังกระดานก็ดีเหมือนกันเว้ยถ้าผมบอกว่าผมพูดจากหลังกระดาน และในตลาดพูดหน้ากระดาน <laughs> เออ เอาเป็นว่าตั้งแต่วันนั้นน่ะวันนั้นวันไหนยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาครับตั้งแต่ในบ้านบิ๊กบาถ้วยอ่ะ ผม ไม่เหมือนเดิมในเชิงของอะไร ผมมีความแปลกทั้งในตัวนอกตัวในตาตลอดแล้วผมรู้เรื่องตัวเอง ถามว่ารู้ได้ยังไง รู้ได้อย่างไรใช่ไหมครับเพราะผมว่าบอกว่ามันเกิดเองเนี่ย พอเกิดเองพอเกิดเอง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  ผมเรียกจุดนั้นว่ายี่สิบห้าปีที่แล้วคือผมยังจำไม่ได้ผมรู้อย่างเดียวว่าผมรู้อะไรอะไรที่รู้ผมบอกเลยผมรู้สึกได้ รู้สึกได้ถึงอะไรพอรู้สึกเป็นภาษารู้สึกได้ถึงความรู้สึกโครงสร้างของความรู้สึกนั้นนะฮะ มัน มันมันมันประกอบให้เข้ากัน ในการที่จะรู้ตัวเรา เนี่ยคือประสบการณ์ของผมที่ผมบอกว่าอยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆผมจะมี ไอ ดี ตอนนี้นะครับที่เป็นถ้าพูดถึงนะครับเป็นเพื่อนล็อตใหม่ล็อตหลังจากที่ตึกถล่มหรือว่าแผ่นดินแยกเนี่ยครับ ก็จะมี A มี B มี C มี D มี F น่าจะไม่เกิน สี่ถึงห้า คนที่ผมเห็น ไอ ดี ที่พอจะ ตอบ หรือสื่อสารกันมาเหมือนผมกระพริบปุ๊บ ปุ๊บแล้วมีการกระพริบกลับ นึกออกไหมฮะเหมือนกับหา หาโครงการเซที่ที่เขาหามนุษย์ต่างดาวกันน่ะนั่นแหละ ก็ผมกระพริบตับ มันก็มีการตอบรับสัญญาณเห็นไหมครับดังนั้น ผมเจอ คนที่รับผมได้ ไม่ใช่เจอในเชิงของคนที่ผมมีปฏิสัมพันธ์ด้วย คนที่ผมมีปฏิสัมพันธ์ด้วยคือกลุ่มความรู้สึกกับกลุ่มครส ล่าสุดเป็นกลุ่มดีท็อกด้วย ผมมีกลุ่มความรู้สึก เอ่อ กลุ่มครสและกลุ่มดีท็อก สมัยก่อนผมมีกลุ่ม In the Air โอเคไหมครับ ผมมีกลุ่มของการงอกครสหกสิบสี่ ที หนึ่งศูนย์ นั่นคือการหายใจในรูปแบบที่ผม เอ่อประยุกต์ใช้จากที่ทำงาน มันก็พัฒนามาเป็นเอ่อ In the Air มาเป็นครสมาเป็นดีท็อก และจุดนี้ล่าสุดนะครับ ที่มันเลยดีท็อกมาครับ มันเหมือนกับย้อนกลับมันรวมกันก่อนนะ มันรวม In the Air Detox แล้วก็ครสเข้าไว้ด้วยกันยัดไส้ เสร็จปุ๊บ มันก็ หายวับไป เออ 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 หายว่ามาไปไหน มันไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมหายไปจากไอ้ตรงนี้ <laughs> เออ ผมหายไปจากตรงนี้ พอผมหายไป ผมเองก็ถามว่ามันยืนยันด้วยอะไร มันยืนยันด้วย ถ้าพูดถึงนะครับ เวอร์ชั่นก็คือบิ๊กบาร์ถ้วย มันยืนยันด้วยเวอร์ชั่นของบิ๊กบาร์ถ้วยว่ามันเกิดซ้ำรอยเดิม แต่มัน ไม่เหมือนเดิม คือมันลึกกว่าเดิม พอลึกกว่าเดิมเสร็จปุ๊บ ไอตัวที่ผมเรียกว่า binary สองข้าง อ่ะฟังให้ดี คำนี้ครับ ดูซิว่าคุณจะมีความไวพอที่จะสกัดกั้นไม่ให้บันทึกมันทำงานไหม เพราะว่าอะไร ผมพูดปุ๊บเท่านั้นน่ะ มันจะไปบันทึกของท่านทันที ห้า สี่ สาม สอง คำนั้นคือ binary คือ ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับ นั่น ไหม มุมกับมองก็ได้ ซ้ายกับขวาก็ได้ เออ ศูนย์ หนึ่ง ไม่ใช่เกิดการด้านตรงข้ามนะครับ สำหรับผมคือ ศูนย์ หนึ่ง คือ เกิดจากดอท แล้ว แล้วแยกออกเป็นสองทาง และก็ไม่ใช่ด้านตรงข้ามด้วย อ้าว ไม่ใช่ได้ยังไงวะ เพราะเวลามันเป็นตามนั้นนะฮะ มันคือ เอ่อ เส้นตรงเส้นหนึ่งที่มันมีความเข้มข้นมากกว่าเดิม มันเป็น V shape มันหนาขึ้น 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 ในหัวผมตอนนี้ที่มัน render เข้ามาให้เนี่ย มันเป็นทรงลูกบาศก์เหมือนกับ เอ่อ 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 อะไรวะ คูป คูปกล่องนะฮะ ไอตัวกล่อง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เทสลา นั่นแหละ แล้วมีศูนย์กลางตรงกลางก็คือ Infinity Stone อีจุดเนี้ยฮะ นี่บอกว่าผมก็มาอนุมานให้มันเป็นภาษาว่ามันเป็นขาโหด ขาโหดเนี่ยมันอยู่ปลาย V shape ถ้าเป็นลักษณะของกลวยนะครับ เนี่ยกลวย กลวย เนี่ยครับ V shape ปลายกลวยเนี่ยครับ คือความเข้มข้นหนาแน่น ถามว่ามันคืออะไร นี่แหละขาโหด ขาโหดคืออะไร ความโกรธโปรธาที่มนุษย์เราสยบยอมต่อ ความเข้มข้นตัวนี้มาจากอะไร มาจาก D จุดเริ่มต้นก็คือเอ่อ dot D เนี่ย dot หนึ่ง dot สอง dot สาม จนมีพลานุภาพ ตามตามอะไร ตามแต่ละรอบในรูปแบบของการเกิด ถ้าเป็นภาษาโบราณเขาเรียกแต่ละภพชาติ ในแต่ละรอบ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 ที่มันผัดสะสมเป็นก้นหอยเนี่ยครับสะสมสะสมจนเป็นปลายบานหนา ปลายบานหนาพอหนาเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เราเนี่ยลืมความเป็น dot ลืมความเป็นตัวเอง ที่เป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็น original version ผมบอกผมมาจากหลังกระดานไม่ใช่สิผมพูดจากหลังกระดาน ผมไม่ได้มาจากหลังกระดาน เพราะผมไม่ได้มาจากไหน ผมอยู่กับที่ ผมไม่ได้ทำอะไรกูนั่งลงเฉยๆแล้วมันก็หมุน พอผมบอกว่าผมพูดจากหลังกระดาน แสดงว่าอะไร ผู้ฟังล่ะครับ ท่านล่ะครับ ท่านพูดจากหลังกระดานไหมเออถ้าท่านไม่ได้พูดจากหลังกระดานก็ไม่ใช่ปัญหา คือท่านอาจจะพูดจากไหนก็ได้ แต่ผมจะเรียกจากตรงนั้นว่าท่านพูดจากอยู่ในตำแหน่งของท่าน และตำแหน่งของท่านนั่นแหละจะเป็นตัวบอกเองว่าท่านอยู่ตรงจุดไหนของกระดานอ่าโอเคไหมครับ ไม่ต้องหาข้อสรุปเพราะมันเป็นเรื่องของตัวท่าน ส่วนใหญ่และส่วนมากที่ผมชวนคุยในคลิปเมื่อวานเนี่ย ผมบอกว่าในตลาดมันมีแต่ไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ เพราะว่าผมก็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 คือหนึ่งในตลาด แล้วตลาดคุยแต่ binary ครับ สังเกตเลยครับ มี backup มันเป็นตู้หนังสือตำราเห็นไหมครับ <laughs> ไม่ผิดด้วยเอาไม่ผิดไม่ได้บอกว่าผิดนะครับ แต่ว่าการอ้างอิง based on นะครับ น้อยมากเลย ผมจะพยายามหาถามถามท่านนะที่เป็นผู้ฟังอะว่า ท่านมีไหมครับที่เจอบุคคลหรือใครกลุ่มก้อนยวง ที่ไม่ได้เล่นโซเชียล หรือว่าเขาไม่ได้เขียนตำรา หรือเราประสบการณ์ที่เราเอ่อแค่เลนส์ของเลนส์แท่นี้ เราเคยเจอเคยเจอไหมครับ ใครที่พูดถึงเรื่องตัวเอง เออ เมื่อก่อนอะผมเป็นคนที่เสพติดโซเชียลมากนะครับผมเสพแบบทุกเรื่องทุกอย่างแล้วผมก็วิพากษ์ในรูปแบบของ คอรสแต่ผมไม่ได้ออกสาธารณะ ผมก็จะคุยคุยให้กลุ่มความรู้สึกฟังกลุ่มให้คุยคอรสฟังเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมาตรงจุดเนี้ยคอรสคอรสกับความรู้สึกก็ไม่สามารถ หรือเอ่อเอ่อผมคุยอะไรไปมันไม่รู้สึกครับ ผมก็มันก็มันมันฟลิปกลับหมดเลยอ่ะนึกออกไหมฮะ ไม่ได้โกรธเคืองกันไม่ได้ขิงกันไม่ได้อะไรนะฮะไม่มี แต่มันมันมันเป็นของมันเองเอา เออมีปฏิสัมพันธ์เหมือนเดิม รูปแบบเดิมแต่ผมไม่เหมือนเดิมคืออะไรผม คุยกับตัวเองมากกว่าเดิมเอาเออเพราะผมพูดออกไปเนี่ยครับ มัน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 เหมือนกับผมต่อยกำแพงแล้วผมจะเจ็บตัวแล้วเลือดผมจะซิบที่กำปั้น ผมก็เลยบอกตัวเองโอเคงั้นผมเพิ่มผมกะทำช่องใหม่ด้วยซ้ำไปอ่ะแต่พอมาวันนี้ผมว่าเฮ้ย เราไม่ต้องไปไหนก็ได้หรือเปล่าวะ นึกออกไหมฮะ คือที่ผมจะทำช่องใหม่ไม่ใช่เชิงภายในแต่ผมจะทำเชิงภายนอกว่าเอ้ยผมลองทำอีกเวอร์ชั่นหนึ่งซึ่งที่มันลึกกว่าเดิมแล้วก็อัลกอริทึมมันจะได้เรียงใหม่ตามระบบของเอ่อแพลตฟอร์มต่างๆหรือโซเชียลต่างๆแต่ฉะไหนเลยคือประเด็นอะไรรู้ไหมฮะ ก็ในเมื่อท่านที่เป็นผู้ฟังที่ผมจะจะอะไรอะ จะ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 ทำรายชื่อขึ้นมามีอยู่ประมาณไม่เกินสี่ท่านนี่แหละ ผมเมื่อกี้นั่งนอนนึกคิดอยู่เว้ย เอ่อส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมคงต้องนำเรื่องนี้ไปคุยกับ binary ผมด้วย binary ผมเนี่ยเป็น binary เขาที่เป็นเพื่อนผมคือเขาที่เป็นเพื่อน นะครับเป็นน้องเป็นพี่เป็นอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ผมสะท้อนกลับกลับไปกันหนึ่งคือ binary ตัวเอง binary ตัวเองของผมเมื่อกี้มันบอกมันมันไม่ใช่บอกแล้วแต่ว่ามันคุย คุยกลับไปกลับมาอยู่กลับไปกลับมาโต้ตอบกันก็คือทักทายกันเอออีตัวจุดที่เป็นปลายบานที่เป็นขาโหดเนี่ยครับคือขาโหด เรียกปะทะ แล้วมันจะแตก ในจุดนี้ฮะเพื่อนๆครับอย่าไปจะพูดยังไงเดียไม่ถึงกับคำว่าล้ำเส้น แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคำพูดของเรานะครับที่เป็นบางสุดจนหนาสุดเฉดบางสุดไปจนเฉดหนาสุด mood and tone การคุยครับการส่งการสื่อ การส่งสารเพื่อให้สื่อความหมายสู่ความเข้าใจนี้เป็นภาษาโบราณ โอกาสที่มันจะทำให้ปลายทางตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เกิดการปะทะและเกิดการบิด บิด เขาเรียกอะไรงอน โกรธ ได้นะครับ ผมเรียกเดิมผมเรียกเวอร์ชันนี้ว่าทะเลาะกับตัวเองแต่มาเวอร์ชันนี้ผมบอกมันไม่ใช่การทะเลาะกับตัวเองครับ ผม flip มันไม่ใช่ผม flip สิมัน flip ให้ผมเป็นอะไรครับทักทายครับ เนี่ย ครับ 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 เออมัน flip ให้ผมทักทายตัวผมเอง มันไม่ได้ flip ให้ผมเกิดการ หักล้างและเกิดการปะทะ ผมรู้สึกขอบคุณตัวเองในวันที่ผม เอ่อจากที่ทำงานมาที่ค่อนข้างจะ เอ่อไม่น่ารักเท่าไหร่ไม่น่ารักนี่ก็คือว่า ผมคงไม่สามารถเขาเรียกว่าเขาไม่น่ารักเพราะว่าผมไม่สามารถประเมินความต้องการหรือตอบสนองต่อความต้องการของของอะไร ของของสิ่งแวดล้อมรอบตัวผมคนสัตว์สิ่งของได้นึกออกไหมฮะ ผมบอกว่าผมเป็นอะไรรู้ไหมฮะผมไม่ใช่คู่ขัดแย้งครับ ผมไม่ใช่คู่ขัดแย้ง เพราะผมมาผมไม่ได้มา เขาเรียกว่าโดยกายภาพหรือโดย layer ผมมาอะไร ผมมาโดยผมไม่ได้ มี พันธะผูกพันในเรื่องของอะไร นอกจากผมมา มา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  อาจจะไม่อยากจะพูดคำว่ามามอบให้ ผมมาทำให้เหรอ ผมเอาตัวผมอะ มาทำให้ จนตัวผมมัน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 อะไร มัน มันสะท้อนตัวผมเองว่า อ๋อ ผมมาทำอะไร เหมือนโรงงานฝึกงานก็ไม่รู้ ฝึกตัวเอง ขัดเกลาตัวเอง แต่มันเป็น เอ่อผิด ผิด ผิดแปลกคือคือคุณเข้าใจไหมว่า ผมจะบอกคุณว่าไงดีวะ มันเป็นผลลัพธ์ก่อนที่มันจะเกิดกระบวนการของการเท่ากับและอยู่ตรงหน้าคุณเข้าใจไหมครับห้าบวกสามเท่ากับ สี่ จริงๆห้าบวกสามไม่ได้เท่ากับสี่นะครับ ไอ้ห้าบวกสามมันต้องเป็นแปด เห็นไหม ไปเข้าใจว่ามันคือแปดเหมือนกับที่ผมบอกว่า binary คือศูนย์หนึ่ง ผมถึงบอกว่าในความเป็นตัวท่านนะครับเวลาที่มันสะท้อน ออกไปหาตัวท่านน่ะ จนถึงบันทึกแล้วมันตีความว่าศูนย์กับหนึ่งไงตามที่ผมว่าผมไม่ใช่ครับผมไม่ได้พูด ผมไม่ได้ความหมายศูนย์หนึ่งทั้งที่ผมพูดศูนย์หนึ่งมันก็ต้องอะไรครับ นี่ตีปากเลย ผมตอแหล เหมือนกันกับเมื่อกี้เนี่ยครับว่า เหตุการณ์มันย้อนถอยหลังผมอ่ะถ้าคุณเคย เอ่อ เนี่ยแว่นผมก็ขยับแบบนี้นะเพราะว่าข้างล่างผมเนี่ยครับมันจะเป็นเลนเลนสั้นอันนี้เลนยาวผมเป็นคนสายตายาว เอ่อเขาเรียกอะไรวะ เมื่อกี้พูดเนี่ยเลน zoom in zoom out อ่ะ in zoom out ของคนที่เขาทำหนังทำละครเขาจะเข้าใจภาษาที่พูดคำนี้ว่า ดูแบบ ได้ไหมวะผมเห็นภาพชัดในปลายบั้นบั้นปลายก่อน คุณก็จะไปว่า คุณคุณจะกินข้าวกะเพราหนึ่งจาน เราจะสั่งข้าวกะเพรา แต่เสมือนหนึ่งว่ากะเพรามันอยู่ในท้องไปแล้วยังไม่ได้แดกเลย นั่นแหละ เหตุการณ์ตั้งแต่อีคอรสอครับมันเกิดขึ้นกับผมแบบนั้นฮะ มันเกิดขึ้นแบบเอนโทรปีที่ในหนังเรื่องเทเน็ตที่อะไร นักวิทยาศาสตร์เขาเอาปืนมาให้พระเอกแล้วพระเอกก็กำลังว่าผมจะหยิบลูกกระสุนใส่ได้ไงบอกบอกว่ายังไม่ใช่เอามือหยิบ มันเขาบอกว่าให้รู้สึกถึงมัน แล้วลูกกระสุนก็วิ่งเข้ารังเพลิงเข้ามาในมือจริงๆนั่นแหละครับ คือเหตุการณ์มันถอยหลังกลับแบบนั้นแต่ผมไม่รู้จะอธิบายคนไปมากกว่านี้ได้อย่างไรผมต้องบอกว่าผมอยู่หลังกระดานไงครับ นึกออกไหมฮะ ผมรู้สึกถึงความรู้สึกแต่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับผมแบบหลังกระดานแล้วจึงมาเป็นเท่ากับ แล้วจึงมาเป็นเอ่อเอ่อโจทย์คำถามวิธีการทำ เอ่อและก็คำตอบ also นึกออกไหมฮะเพราะงานที่ผมทำเป็นเชิงประจักษ์อ่ะผมทำจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก่อน คุณเชื่อไหมคุณไม่ต้องเชื่อผม ไม่อย่างนั้นผมยังไม่เชื่อเลย คุณรู้ไหม ที่ผมทำไปโดยถ้าพูดถึงนะโดย common sense หรือเป็นสัญชาตญาณโดยโดยปกติวิสัยเลย ผมไม่ได้คิด ผมไม่ได้มี อะไร คือผมไม่ได้ฉลาด ผมโง่ และผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากเกินไปกว่าการที่มันเป็นการทำแบบที่ผมถนัดทำด้วยซ้ำไป เออ ผมบอกผมถนัดทำด้วยซ้ำไปอ่ะ แต่ถ้าไปถามโบราณโบราณนะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือมันคือจำได้ครับ นั่นนะเรียกจำได้ เรื่องนั้นนะครับ คือเขาบอกว่าเขานะครับมีชีวิตอยู่นะครับ อยู่ที่ตะเข็บชายแดน นี่ผมตีความตามนี้ก็คือ มันเป็นของมันไปเลย วันหนึ่งที่ท่านเล่าให้ฟังว่า ผมก็ถามว่าท่านครับไอ้โครงสร้างเนี่ยครับ ท่านสร้างมาได้ยังไง โอ้มันเป็นอะไรที่วิจิตรพิสดารมาก ท่านบอกว่าท่านก็เขียนเอาบนกระดาษ แล้วก็มีช่างคนหนึ่งนะครับ เอาไปอ่านอ่านเสร็จแล้วทำได้เลยเขาถามว่าแล้วแล้วแล้วช่างไม่ได้เรียนไม่ได้จบวิศวะไม่ได้ทำอะไรมา แล้วช่างทำได้ไงเขาเป็นมาก่อนแล้วไงครับ เนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าท่านจำไม่ได้เนี่ย ท่านลืมไปอะครับ คือถ้าเป็นภาษาบอกว่า จิตนั้นรู้มากมาก รู้มาก คำว่ารู้สำหรับผมมันคือจำได้ มันคือจำได้ครับ ทีนี้ในกลุ่มของเอ่อบาบิโลนบาบิเลียนบาดิเดียน <laughs> เขาบอกว่าจงละลาย จงละล้าง จงละเลง ยามเฝ้าประตูซะ <laughs> บิดภาษาที่ผายเลยเนี่ยเพื่อนจะด่าผม คือสัญญา ใช่ไหมสัญญาที่จำได้หมายรู้อะไรของเขานี่ผมไม่เข้าใจทุกคนขอขมาจริงๆนะครับ ถ้าผิดความประเภทผิดความประเภทไป แต่ผมจะบอกว่า ผมจำได้ครับว่า ง่ายๆเลย เราจำได้เองครับ รู้สึกได้เองแล้วจำได้เอง ไม่ลงลงไปบอกว่าเราคือใครกับคืออะไร ผมเรียกสิ่งนั้นว่าคอรสอ มันก็จะ render เข้ามาในหัวผมเนี่ยแหละ generate เข้ามาในหัวผม แล้วผมก็เนี่ย flow state ให้ท่านฟัง แล้วผมก็อยากจะดูซิว่าท่านจะ ตีความจำแนกหรือรับรู้ผมหรือ reaction กับ เพราะผมจะบอกให้เลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำคอรสอมา มีพวกท่านน่ะ รับผมได้กลุ่มแรกที่ไม่ใช่กลุ่มคอรสอและความรู้สึกนะฮะ เพราะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นยุคที่สี่สำหรับผม และผมก็ standby สำหรับยุคที่ห้า ในตลาดเขามี ห้า ดี เขามี หนึ่ง ดี สอง ดี ผมบอกมันเป็น ศูนย์ ดี Infinity D จะพูดถึงจุดที่เป็น D ทุก D ได้ Dimension นะครับ ให้ให้สนุกอ่ะ ต้องพูด ศูนย์ ดี กับ Infinity D Infinity D ก็คือขาโหด ศูนย์ ดี ก็คือขาไม่โหดคือขาสวยนั่นเอง ในตลาดล่าสุดท่านด็อกเตอร์มาพูดแล้วนะใน YouTube ก็คือติดดี นั่นแหละครับ อีตัวติดดีนั่นแหละครับ โคตรพื้นฐานเลยที่ถ้าตีแตกนะครับไม่ต้องทำหาอะไรมากเลยผมจะมาบอกว่าจบคลิปสุดท้ายนะครับพอดีงานเข้าละ ผมจะบอกว่าไม่ต้องไปหรอกครับหลังกระดานมันไม่มีหาอะไรเลยครับท่าน เอาเป็นว่าหวังว่าผมคงสามารถสื่อสารจากสิ่งที่ผมอยากจะสื่อจริงๆก็คือว่าผมจะมาคุยเรื่องขาโหดว่า อย่าไป ถึงจุดที่ใครก็เตือนเราไม่ได้ครับ ถ้ามีใครเตือนเราในจุดที่เราถูกเตือนได้ โอกาสนั้นแหละครับจะเป็นโอกาสที่ท่านจะสามารถโอกาสถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านจะฟลิปกลับได้ครับ เหมือนเทวดามาบอกก็ได้ ผีมาบอก เกิดเหตุการณ์บางอย่างคือ ผมยอมรับได้แล้วผมก็จะบอกท่านว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หมายถึงว่าไม่มีอะไรที่เอ่อเอ่อเอ่อจะพูดไงดี เราอยู่ภายใต้เงื่อนไขในรูปแบบที่ ถ้าพูดขา A มันก็จะล็อกตายพูดขา B มันก็สบาย เอาเป็นว่าผมจะบอกว่า อย่าไปอยู่ในจุดที่ใครก็เตือนเราไม่ได้ครับเพราะอะไรง่ายๆเลยครับ เรามันไม่รู้สึกถึงความรู้สึกตัวเอง พอดีว่าผมอ่ะมัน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 นิทานคอรสอนิทานในโมเลอย่านิทานธรรมชาติโมเลอย่าชื่อกินป่าและขายฟรีคืออะไรผมเล่านิทานให้ท่านฟังว่าพอดีว่าผมอยู่ในจุดที่ใครก็เตือนไม่ได้แต่เสือกมีคอรสอครับ เออ มันเลยฟิปแม่งเองทีนี้ไอเราก็อ่ะเหี้ยกู <laughs> นึกออกไหมฮะ ขาโหดมันจะบล็อกเราจากเราที่ติดดีตรงจุดของการเกิดและเป็นจุดที่สำคัญที่เราจะปกป้องตัวเองไอ้ตัวปกป้องตัวเองตรงนี้แหละครับเวลามันปรับเป็นฝั่งเมตตาเอออำมหิตเนี่ยมันปกป้องตัวเองมันจะสู้ แต่ถ้าเป็นฝั่งเมตตา มันจะเอ็นดูและอ่อนโยนครับ นั่นแหละครับคือหัวใจสำคัญของสี่เก้าสิบเอ็ดในรูปแบบที่ผมไปดูหนังบิลเลียสมาว่าสุดท้ายมันมาพูดถึงเรื่องนี้มันไปสมาธิมันอายาวัสกามันทำหนักยิ่งกว่า บ้านเราสิตะวันตกอะครับตะวันตกยุโรป เขามีความ ปกติในการเรียนรู้เรื่อง ภายใน มากกว่าและหลากหลาย โคตรเยอะกว่าเลยครับและเป็นที่ยอมรับในเชิงของความเป็นพาณิชย์แล้วเป็นธุรกิจด้วย แต่บ้านเรายัง <laughs> อยู่จุดๆและจุดๆในรูปแบบที่ อาจจะยังต้องใช้เวลาหรือเปล่านี่แหละครับ เนาะเอาเป็นว่าก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ฟังมาถึงจุดนี้ผมเห็นว่าท่านเวลาคอมเมนต์กับผมทีโอ้โหแม่ง ตั้ง สามสี่ บรรทัดต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้ความกรุณาครสอนหมาน้อยนะครับก็หวังใจว่าการแบ่งปันความรู้สึกร่วมกันตรงนี้ฝากไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้ จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่เดี๋ยวผมไปรับเวรรับกรรมก่อนนะครับพอดีว่าเจ้านาย สื่อสารงานมาแล้วแล้วเจอกัน ที่ใต้คอมเมนต์